พี่น้อง ใส่กับลูกโดด เปิด สักกะว่าหน้าหนาวหนาวจนท้อ ลืมแล้วบ่ฟักแตงแกงขัวหนู ผู้บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู รอรับหนูขึ้นห้อง มาท่องสักกะว่า สวัสดีครับทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้มาคนเดียวครับพี่น้องวันหยุดนะครับเนาะลูกพี่บ่ได้มาพักอยู่คนละหม่องกัน จัดแกงผักขี้เหล็กใส่หนังเน้นๆพี่น้องหนังงัวหนาๆเน้นๆเลยลูกพริกลูกโดดพริกกะเหรี่ยงของชอบลูกพี่ เอามาโซ่เราซื่อๆดอกแล้วบ่อยู่นะผมกินบ่ได้หลายดอกแล้วก็สิมีรากหอมชูพี่น้องมื้อนี้มาเต็มพิกัดเลยร้านตลาดพระโขนงร้าน พม่าหรือไทยใหญ่เพิ่นขายของนะครับว่านไปถามเพิ่นว่าจะมาวันนี้ผมก็ไปตอนเช้าก็ได้ตำแล้วก็มี ส้มปลากายแหนมปลากายแล้วก็ แหนมเนื้อครับพี่น้องร้านกาฬสินธุ์บ้านเก่า อยู่พระโขนงนะครับเพิ่นจะมาเสาร์อาทิตย์ครับผม นี่รากหอมชูๆ ผมซื้อมาเนี่ย อันนี้เครื่องกิโลได้พี่น้องโอ้ตายบ่ นี่ อันนี้เครื่องกิโลพี่น้อง ก็คือบังไว้ หลายครับ เครื่องกิโล50 บาทโลละ100มาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมา เขาเต็มติ๊บเลยมัน อันนี้นะมา ฮ้อนๆอยู่เด้อพี่น้อง ฮ้อนๆอยู่ จวดจวดจวด จัดซะก่อน ลูกโดดอันนี้หนังเน้นๆพี่น้องร้านที่เพิ่นเฮ็ดไอ้ส้มเนื้อขายที่ผมว่าตอนก็ห่อละ20 บาทที่ผมไปกินกับอ้ายเพิ่นอยู่สวนนั่นล่ะร้านนี้ร้านเดียวกันเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ หนังกรุบๆเลย หนังใหญ่ๆหนาๆ แซ่บใจครับพี่น้องมากินข้าวเช้า 8-9 โมงวันหยุดพี่น้อง หยุดอิหยังกับวันหยังกับวันปิยะวันหยังก็ จำบ่ได้ เข้มข้น ยอมกินเอาไม่เบิด อันนี้ที่เด็ดอีพี่น้อง แหนมปลาตองกาย มันแซ่บพี่น้องเพื่อเทศเด็กแขนดีที่ผมเคยเอามากินหลายเทีย มากินกับลูกพี่กันนะนี่แหละแล้วก็มีแหนมเนื้อแหนมอีหลี10 บาทอย่างนี้นี่ห่อละ10 บาท พี่น้อง ใส่กับลูกโดด เปิด กรอบครับ แซ่บดี สดเอาพี่น้อง หลายเลย นี่หนุ่มกันยัง ผมมักอันนี้ น่าจะแซ่บอยู่ ต้นมันก็กินได้เลยพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่มีกลิ่น มันมีกลิ่นคือห่างมัน ผมแช่ตู้ไว้ <coughs> เริ่มจะสมแล้ว มาลูกพี่ จัดให้ลูกพี่จักกินอ่างนาลูกพี่กันนะ <coughs> ลูกโดดเจ้านี่ใส่ให้ จะค้ำกันนะ พริกหวาน คือบ่เผ็ดว่าบ่พริกเบ้อ มันเข้ามันจะกลนส่วนที่ได้ไปหน่อย เนื้อได้ป่ะ เนี่ยกะทิ สมราคาเลยพี่น้อง10 บาท นี่เบ็ดตองอยู่แต่ว่าแห่ง ใช่ล่ะ <laughs> ก็สมราคาเลยพี่น้อง10 บาทนี่ ผู้กินป้วมกับ2คำผู้กินยอมกับ4-5คำ เข้ากันได้ โอ้โทษพี่น้อง จัดอีกกันนะคือบ่เผ็ดเบ้อ เว้าไป แหนมใส่เป็นคำเลยพี่น้อง ใส่กับลูกโดดนี่แหละ บักพริกปลอม บ่เผ็ด บ่เผ็ด <laughs> เริ่มแล้วออกอาการแล้ว โอ้ บักพริกของแท้ เริ่มเผ็ดแล้ว เมื่อปลอมเว้ย เมื่อซะเราค่อย เนี่ยไม่ดี เน้นกินหนัง แกงผักขี้เหล็ก ใส่กับลูกโดด ต้มหนังได้พอดีมาก บ่เปื่อยมากพอดีกรึบๆ เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าเหงื่อแตกแล้วผม บักพริกบักพริก ไปละพี่น้อง โอ้ เผ็ดไปอีพ่อบัด เอา โอ้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม